สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมทะเพปุตตังธนากาโมทะเพธนังอธิกายเยกายายายาเทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายามชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามนังสวาหานังสตุสัจจังสัทธาลสังยปิวิสุลสวาตนังกลาทโยพุทธทวิสตินายกาสพเพปฏิติตาเมหังมัตเกติมนุสราสีเสปฏิติโตเมพุทโธตโมตวิโลจเนสังฆปฏิติโตเมหังอุเลสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุโลโทสลิปโตสทากิเนโกทันโยปิติภาคสวิโมกลาโนสวามะเก ทากิเนสวเนมหังอาสุงอานันทลาหุโลกสปโปสมหานโมภสงมโสตะเกเกสาเตปิภาสมิงสุริโยปทังกโรนิเสโนสิริสัมปโนโสวิโตมโนชงกโวกุมารกาสโปเทโลมเหสีจิตวะทะโกโสมหังวัฒเนนิจังปฏิตาสุกนากโรบนโนอังคุลิมาโลจะบาลีเสวิเลเทลาปัญจอิเมชาตานาราติลกา มามาเซสาสิติมหาเทลาวิชิตาสินาสาวกายเตสิติมเทลาชิตวันโตชิโนราธาชาลันตาสิลเตชมังเคตุสันทิตารัตนปุริโตสิทาเกเนเมตสุตกังทาชาขังปตโตสิวะเมงคุลิมาละกังคันนโมลปริตัญจะอาตนาติยสุตกังอากาเสสะธนาเสสะปสันทิตาชินานา นาวาสังยุตตสตปะกาลลังกตาวตาปิตาชันจตาวิลัตปัตวา อาเสสายันตุนันตเตสสาวิโตเมสกิเตนะสราสัมพุทธมัญชเลชินะปัญจมาชันวิยตังเมตเลสัทธาปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภายเจมตุสุกโตสุลโคชินานุภาเวนะจิปัตตวธรรมานุภาเวนะชิตะเลสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตระโยสัทธมานุภาปริโตจลัมชินปัญชเลติเอเต